แต่งงานกับนางสนมโง่ บทที่ 381 เปยเปยอ่อนโยนหน่อยนะข้าเกรงว่าอันฉีซีพึมพำแต่เสียงของเธอก็ถูกกลืนหายไปด้วยริมฝีปากของเป่ยถังเซียนเขาอดทนมาหลายครั้งและเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้วร่างกายของเขาลุกเป็นไฟด้วยความเร่าร้อนและมันทำลายสติเขาอย่างบ้าคลั่ง ทั้งคู่ต่างร้องละเล่นอย่างเหนื่อยล้ากระทั่งพวกเขานอนกอดกันและหลับไหลไปในที่สุด โครกครากเสียงท้องของสุยสุยดังขึ้นเพราะความหิวโหยมันหงุดหงิดที่ทั้งสองไม่สนใจสุยสุยโมโหมากจนกระโดดเข้าไปในกระท่อมมุงร่างใหญ่โตของมันส่งเสียงอุ้งเท้าเดินไปมาข้างเตียงมองดูชายหนุ่มทั้งสองกอดกันกลมอย่างงุนงงจมูกสีดำของสุยสุยย่นยุยี่อย่างน่ารักก่อนจะคำรามขึ้นเสียงดังกระทั่งคนทั้งสองลืมตาขึ้นด้วยความตกใจ อันฉีซีมองดูสุยสุยที่กำลังพ่นอากาศผ่านจมูกฟึดฟัดเป่ยถังเซียนห่อตัวอันฉีซีไว้ใต้ผ้าห่มทันทีก่อนจะจ้องตากับสุยสุยอย่างไม่เกรงกลัว เจ้ามาทำอะไรแต่เช้าแบบนี้มันเรียกว่าล้ำเส้นกันนะเป่ยถังเซียนพูดดุสุยสุย แต่สุยสุยเองก็ไม่ยอมอ่อนข้อให้มันคิดพูดในใจตัวเองเจ้าไม่ยอมทำอาหารเช้าให้ข้าเจ้าไทยรถข้าก่อน กล้าดียังไงถึงได้มาเคืองข้า ใต้แสงแดดสีทองที่ตกกระทบเข้ามาภายในห้องนอนสัตว์หนึ่งตัวและคนหนึ่งคนกำลังจ้องมองกันด้วยอารมณ์โกรธเป่ยถังเซียนแต่หน้าผากตัวเองอย่างปวดหัวทั้งพึมพำเสียงแผ่วทำไมข้าถึงต้องคุยกับสัตว์ด้วยเนี่ยแล้วข้าโกรธมันทำไมกัน ออกไปเดี๋ยวนี้เป่ยถังเซียนพูดไล่สุยสุยอย่างไม่ใยดีเขาพลิกตัวหันหลังแต่ก็ข่มตานอนไม่ลงเพราะมัวแต่มองอันฉีซีที่กำลังนอนหลับไหลใบหน้าเปี่ยมเสน่ห์ภายใต้อ้อมแขนของเขาเป่ยถังเซียนครุ่นคิดถึงเรื่องเมื่อคืนทั้งใจเต้นแรง และเขาไม่ทันได้มองว่าเขากำลังทำให้สุยสุยโกรธกว่าเดิมจนมันเกิดความคิดชั่วร้ายขึ้นสุยสุยเหวี่ยงกรงเล็บแหลมคมจิกเข้าที่ผ้าห่มร่างของทั้งสองถูกเผยออกต่อหน้าต่อตามันสุยสุยรู้ตัวทันทีว่ากำลังทำความผิดมันวิ่งหนีออกจากบ้านอย่างรวดเร็วพร้อมเสียงคำรามดังของเป่ยถังเซียนแต่สุยสุยก็ยังคงคาบผ้าห่มด้วยสีหน้าภูมิใจมันโยนผ้าห่มทิ้งและเดินต้อยๆไปที่บ่อน้ำจับปลากินจนอิ่มหนำ อันชีซีสลึมสลือเกิดอะไรขึ้นหรือท่านตะโกนอะไรกันเธอพึมพำอย่างงุนงง ไม่มีอะไร เจ้านอนต่อเถอะ เป่ยถังเซียนรีบหยิบเสื้อมาคลุมร่างกายของอันฉีซีไว้แน่นซีเอ๋อเมื่อคืนเจ้าเจ็บหรือเปล่าเป่ยถังเซียนนึกอะไรอย่างหนึ่งออกและถามอย่างกังวลแต่ก็ไร้เสียงตอบจากเธอมีเพียงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นแรงขึ้นเท่านั้น เป่ยถังเซียนดึงตัวอันฉีซีขึ้นซีเอ๋อลุกขึ้นมาให้ข้าดูหน่อยเร็วเข้า อันฉีซีลืมดาด้วยความหงุดหงิดและจ้องเป่ยถังเซียนเขม็งรบกวนคนนอนมันบาปนะเป่ยถังเซียนท่านนี่น่ารำคาญเสียจริง อย่าโกรธสิข้าแค่อยากรู้ว่าเจ้าเจ็บหรือเปล่าโดยเฉพาะตรง มันเจ็บไหมเป่ยถังเซียนลดสายตาลงอย่างเขินอาย อันฉีซีไม่เคยเห็นเป่ยถังเซียนทำท่าอิดออดแบบนี้มาก่อนเธอยิ้มขึ้นอย่างชั่วร้ายเจ็บสิเจ็บมากข้าไม่คิดเลยว่าท่านจะกลายร่างเป็นเหมือนกับสัตว์ร้ายได้ เป่ยถังเซียนเม้มปากแน่นเขาพยายามคิดถึงเรื่องเมื่อคืนในทุกขั้นตอนอย่างถี่ถ้วนแต่เขาไม่ใช่เด็กไร้ซึ่งประสบการณ์เขารู้ตัวดีว่าทำอะไรลงไปบ้างแต่มันอาจผิดพลาดอย่างที่เขาไม่ทันระวังเขามองอันฉีซีด้วยความตื่นตระหนกซีเอ๋อข้าไม่ได้ตั้งใจคือว่ามัน ที่เป่ยถังเซียนมีอาการกังวลมากขนาดนี้เพราะเขาจำได้ว่าอันฉีซีเคยถูกลักพาตัวหายไปหลายวัน และผู้คนต่างเชื่อกันว่าเธอถูกย่ำยีเขาจึงรู้สึกเสียใจว่าเขาอาจทำสิ่งที่เป็นแผลบาดเจ็บในใจเธอเขาอาจเป็นคนกดแผลนั้นให้ลึกลงอีกเขาแค่ไม่อยากให้เธอกลัวเขาและกลัวที่จะรักเขา บทที่382แต่เวลานี้เขาเห็นอะไรเพราะความจริงก็ปรากฏอยู่ตรงหน้าซีเอ๋อของเขาดูว่าเธอจะไม่ได้ถูกย่ำยีมาเลย เธอยังคงเป็นสาวบริสุทธิ์ เป่ยถังเซียนมองอันฉีซีแน่นนิ่งและตื่นตกใจไม่ใช่ว่าเพราะเธอมอบความบริสุทธิ์ให้แก่เขาแต่เพราะที่จริงเธอไม่ได้ถูกย่ำยีอย่างที่ใครๆพากันพูดถึงเธอถูกสาปแช่งดูหมิ่นและคนนอกก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป่ยถังเซียนถูกเธอนอกใจ หัวใจของเป่ยถังเซียนเจ็บปวดทำไมคนอื่นถึงได้ทำร้ายเธอทั้งที่ไม่รู้ความจริงอะไรเลย แต่ถ้าเป็นอย่างที่เขาคิดวันคืนที่อันฉีซีหายไปมันเกิดอะไรขึ้นกับเธอกันแน่ ราวกับว่าอันฉีซีรู้ถึงความคิดของเป่ยถังเซียนเธอผลักเขาออกเต็มแรงและก็ได้เห็นสิ่งที่ทำให้เธอเองต้องตกตะลึงเลือดสีแดงเข้มคล้ายคราบน้ำบนเตียงเดิมที่เธอเคยยอมรับว่าเธอไม่บริสุทธิ์แต่ก็ไม่คิดจะเอาใจใส่กับคำพูดของใครๆที่ต่อว่าเธอเธอเก็บกลั้นความเสียใจเอาไว้อยู่ลึกในใจตัวเองจู่ๆ น้ำตาของเธอก็หยดไหลอย่างที่เธอไม่อาจจะควบคุมมันได้เธอร้องสะอื้นเธอเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากจะทำให้คนรักมองเธอว่าเธอสมบูรณ์แบบมากที่สุดถึงเธอจะแสดงออกว่าตัวเธอบกพร่องอย่างไรแต่ลึกๆก็ยังคาดหวังว่าเธอจะดูสมบูรณ์แบบในตัวเขา เป่ยเป่ยอันฉีซีเงยหน้าขึ้นมองเป่ยถังเซียนเธอเห็นแววตาของเขาไร้ซึ่งความรู้สึกใดๆมีเพียงความสงสารและดูเห็นใจเธออยู่ล้นเขาคงรู้สึกว่าสิ่งที่เธอเผชิญมามันไม่ยุติธรรมเอาเสียเลยเป็นแน่ น้ำตาของอันฉีซีเริ่มไหลรินมากขึ้นจากหยดน้ำกลายเป็นหยาดยาวเธอเข้าสวมกอดเป่ยถังเซียนไว้แน่นเป่ยเป่ยข้าไม่เป็นไรข้าไม่เป็นไร เป่ยถังเซียนยิ้มอย่างอ่อนโยนพลางลูบหลังเธอเบาๆครั้งแล้วครั้งเล่าเขาคิดในใจอย่างเงียบๆไม่พูดอะไรซีเอ๋อของข้า ดีที่สุดในโลก ความรักหอมอบอวลระเหยเป็นไออยู่ในห้องมุงเล็กๆกลางป่าดูเหมือนว่ามันจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่มีวันสิ้นสุดระหว่างงอพวกเขาแม้เวลาแห่งความสุขที่ผ่านมาจะผ่านไปอย่างรวดเร็วและทั้งสองรู้ดีว่ามันจะเป็นเช่นนี้แต่พวกเขาก็พร้อมที่จะต้อนรับรุ่งอรุณวันใหม่กระทั่งพระอาทิตย์ร่วงหล่นลง เวลา1 เดือนผ่านไปในชั่วพริบตาเดียว แต่อันฉีซีก็รู้ตัวดีว่ามันแสนสั้นเธอถอนหายใจยาวอย่างช่วยไม่ได้ เป็นอะไรหรือเปล่าเสียงของเป่ยถังเซียนถามขึ้นขณะที่เขานั่งใช้นิ้วม้วนผมของอันฉีซีเป็นเกลียวเหตุใดช่วงนี้ทอดถอนใจบ่อยๆเจ้ายังโกรธอะไรข้าอยู่หรือเปล่า เป่ยถังเซียนพลิกตัวกลับและกดร่างอันฉีซีไว้ใต้เขาดวงตานกเหยี่ยวรีลงเล็กน้อยและรอยยิ้มพึงพอใจก็ปรากฏบนใบหน้าเขาแต่อันฉีซีกลอกตาขึ้นไปมาและปัดมือของเขาออกทำไมล่ะท่านยังเป็นคนนิสัยไม่ดีอยู่หรือ เป่ยถังเซียนหัวเราะเบาๆเขาจูบมุมตาอันฉีซีเช่นนั้น เจ้าก็ต้องรอดูเสียหน่อยว่ากษัตริย์องค์นี้จะทำอะไรได้บ้างให้ตายเถอะซีเอ๋อ เจ้าทำข้ารุ่มร้อนไปทั้งร่างกายอีกแล้ว ใบหน้าของอันฉีซีแดงก่ำเธอแกล้งพูดด้วยเสียงขุ่นเคืองเฮ้อเหรือข้าเองก็สงสัยว่าท่านยังเป็นเจ้าชายเลือดเหล็กอยู่หรือเปล่าหรือที่จริงเป็นเพียงเด็กหนุ่มเสเพลไปวันๆแล้วก็ทำไมคำบ่นทั้งหมดของเธอถูกกลืนหายเข้าไปในริมฝีปากเป่ยถังเซียนลิ้นของเขาเล่นลอดหว่างฟันเธอราวกับว่าจะไม่หยุดจนกว่าเธอจะหายใจไม่ออก ซีเออแบบนี้มันช่างดีจริงๆข้าอยากจะกอดเจ้าไปอย่างนี้จนแก่ตายไปเลย ให้มีเพียงเราสองคนเท่านั้นไร้ซึ่งปัญหาและอะไรที่จะมากวนใจเราได้เป่ยถังเซียนกอดอันฉีซีแน่นอย่างหวงแหนค่อยๆลูบแก้มอ่อนนุ่มของเธอ อันฉีซีกระซิบเบาๆข้าก็เช่นกันข้าก็อยากจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้กับท่าน แต่เราต่างรู้ดีอย่างไรเสียก็ต้องมีบางสิ่งที่เราเลือกไม่ได้ที่จะเผชิญหน้ากับมัน และทางออกเดียวที่เรามีคือการร่วมกันเดินทางไปบนเส้นทางนั้น บทที่ 383 แขนของอันฉีซีโอบรอบคอเป่ยถังเซียนทั้งน้ำเสียงและแววตาของเธอมีแต่ความมุ่งมั่นอันฉีซียิ้มอย่างมีความสุขเธอพูดต่ออีกครั้งและมันไม่สำคัญว่าถนนที่เราสองเดินทางด้วยกันจะเป็นอย่างไรต่อให้จะเต็มไปด้วยน้ำแหลมหิมะหนาวเหน็บกระทั่งการสู้รบนองเลือดแต่ตราบใดที่ท่านยังคงอยู่ข้าก็จะติดตามท่านไปเสมอ คำพูดของอันฉีซีทุกประโยคราวกับน้ำอุ่นชโลมใจเป่ยถังเซียนเหมือนว่าทางข้างหน้ามีแสงสว่างอยู่เต็มตา ตกลงข้าจะต่อสู้แม้ทางจะมีเลือดนองเพื่อเจ้าและพาเจ้าไปกับขาทุกที่เป่ยถังเซียนตอบพลางก้มหน้าลงจุบเทินริมฝีปากที่กดกันมีแต่รสที่หวานยิ่งกว่าขนมขึ้นในทุกวันวัน ราวกับทั้งสองถูกมนต์สะกดจนไม่อยากพรากจากกันไปไหน อันฉีซีรู้ว่าเวลาแสนอบอุ่นนี้กำลังจะหมดลงทั้งสองต้องก้าวออกจากวิมานลับนี้สู่การเผชิญหน้ากับบัลลังก์ที่ยังไม่ทันได้ขึ้นไปนั่งก็ถูกระเบิดวางไว้ข้างหน้าทางเข้าเต็มไปด้วยอันตรายและแผนการชั่วร้าย หลังจากทั้งสองเกี้ยวพาราสีกันอย่างหนักหน่วงเป่ยถังเซียนก็ค่อยๆวางหัวอันฉีซีที่กำลังหอบเหือดไว้บนนอกเขาปาดเหงื่อออกจากหน้าผากเธอเบาๆเขามีเรื่องที่อยากจะพูดกับเธอและเธอจะต้องรู้ที่รักตัวน้อยของข้า ฮืมอันฉีซีตอบรับอย่างเกียจคร้าน เป่ยถังเซียนถอนหายใจยาวที่นั่นปู่หวงอาจอยู่ได้อีกไม่นานและข้าต้องกลับไป อันฉีซีที่กำลังบิดขี้เกียจชะงักลงทันทีเธอเงยหน้าขึ้นมองเขาและจ้องเขม็งท่านหมายถึงอะไร ถ้าท่านกลับไปแล้วแล้วข้าล่ะ เจ้ารู้หรือไม่ว่าในเวลานี้ราชวังตกอยู่ในภาวะวิกฤตมันอันตรายเกินไปข้าไม่อาจอยู่ที่นี่ไปตลอดได้และข้าก็ไม่อาจปล่อยให้เจ้าต้องเผชิญกับเรื่องพวกนั้นข้าต้องกลับไปด้วยตัวเอง เพราะหากเจ้าอยู่ที่นี่ เจ้าจะปลอดภัยน้อยคนนักที่จะรู้ว่ามีสถานที่แห่งนี้อยู่ทั้งยังไม่มีใครหาพบได้ง่ายๆเป่ยถังเซียนพูดย่างเชื่องช้า ใบหน้าของอันฉีซีแสดงความโกรธเคืองทันทีอีกแล้วเขาผลักไสเธอทุกครั้งที่จะมีเรื่องเลวร้ายแม้ว่าเขาจะทำเพื่อเธอแต่เขาไม่ถามเธอเลยว่าเธอคิดอะไรอยู่เธอต้องการอะไรมันไม่ยุติธรรมเลยเป่ยถังเซียนข้าเป็นใครในชีวิตท่านอันฉีซีถามขึ้นอย่างเย็นชาแม้เธอจะหงุดหงิดก็ตาม แน่นอนว่าเจ้าเป็นผู้หญิงที่ข้ารักเป็นภรรยาของข้าเป่ยถังเซียนตอบทันควันอย่างไม่ต้องคิด เช่นนั้นแล้วภรรยามีหน้าที่อะไรหากไม่ได้เพื่อแบ่งปันความสุขและความเศร้าของสามีท่านคิดว่าข้าเป็นนกแบบไหนนกเหยี่ยวที่พร้อมจะยืนหยัดต่อสู้หรือนกกระจิบทำรังที่เมื่อภัยพิบัติเข้าใกล้แล้วจะกระพือปีกหนีก่อนใครอันชีซีประชดประชัน ข้าไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเลยเป่ยถังเซียนอุ้มอันฉีซีไว้ในอ้อมแขนใบหน้าเขามีแต่ความกังวลข้ารู้ว่าเจ้าจะไม่ทิ้งข้าข้าแค่อยากปกป้องเจ้าไม่อยากให้เจ้าเข้าไปพัวพันและเจ็บปวดเพราะสิ่งใดทั้งนั้นทำไมเจ้าถึงคิดแง่ร้ายเล่า ข้าก็ไม่ได้อยากคิดนี่แต่ท่านเองก็ต้องตกอยู่ในอันตรายท่านคิดว่าข้าจะอยู่ที่นี่และกินอิ่มนอนหลับสบายอย่างนั้นหรืออันชีซีตอบกระแทกกระทัน แต่ใบหน้าของเธอกลับเต็มไปด้วยความโศกเศร้า โอ้เจ้าตัวน้อยอย่าทำหน้าเช่นนั้นเลยข้าเจ็บปวดเป่ยถังเซียนพูดอย่างอ่อนโยนเขามองอันชีซีที่กำลังน้ำตาคลอและเหตุผลหนักแน่นทั้งหมดที่เขามีก็มลายหายไปเอาล่ะ ในเมื่อเจ้าอยากจะตามติดข้าไปข้าก็ไม่มีสิ่งใดจะพูดอีก แต่หลังจากที่เจ้าออกไปข้างนอกแล้ว เจ้าต้องเชื่อฟังข้าอย่าสร้างปัญหาให้ข้าหรือกระทั่งตัวเองรู้ไหมเป่ยถังเซียนกอดอันชีซีเบาๆพลางพูดสั่งเสียงดุเล็กน้อย ความคับข้องใจบนหน้าอันฉีซีหายไปอย่างรวดเร็วเธอพูดอย่างตื่นเต้นและประจบประแจงเป่ยถังเซียนได้สิข้าจะเชื่อฟังท่านแค่ข้าได้อยู่กับท่านเท่านั้นก็พอแล้ว เป่ยถังเซียนไม่มีทางเลือกจริงๆเขาถูกผู้หญิงตัวเล็กๆนี้ครอบงำจนสติเลือนรางเสียแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้นทั้งสองต่างงุ่นกับการเก็บข้าวของวันนี้พวกเขาต้องบอกลาวิมานแสนสุขที่สร้างร่วมกันมากว่า1 เดือนแม้จะไม่อยากจากไปแต่ก็ไม่อาจทำเช่นนั้นได้เป่ยถังเซียนกอดอันชีซีแน่นครู่หนึ่งก่อนจะกระโดดขึ้นบนหลังม้าและควบมันออกไปโดยมีสุยสุยวิ่งอยู่ข้างๆทั้งที่ม้ามีความเร็วกว่าสัตว์ชนิดอื่น แต่เสือหิมะในตำนานชนิดนี้ก็แสดงพลังอันน่าทึ่งได้จริงๆอันชีซีอยู่ในอ้อมแขนของเป่ยถังเซียนเธอเงยหน้าขึ้นมองเขาพลางพูดด้วยรอยยิ้มภาคภูมิใจดูสิแม้ว่าม้าของท่านจะอัศจรรย์นัก แต่ก็ไม่อาจสู้พลังน้ำได้ เป่ยถังเซียนยิ้มเบาๆอย่างไม่พูดอะไรเขาเองก็รู้สึกสบายใจมากขึ้นที่สุยสุยอยู่เคียงข้างอันฉีซีถึงมันจะดูหยิ่งและดื้อแต่ต้องยอมรับเลยว่ามันวิเศษจริงๆหลังจากทั้งสองเดินทางข้ามน้ำข้ามป่ากันทั้งวันทั้งคืนประตูเมืองก็ปรากฏขึ้นด้านหน้าพร้อมกับฝูงชนจำนวนมากที่กองกันอยู่ตรงทางเข้าประกอบกับทหารที่เฝ้าประตูอยู่อย่างเข้มงวดไม่ยอมให้เข้ารุกล้ำเข้าไปได้เลย บทที่ 384 นี่มัน เกิดอะไรขึ้น อันชีซีมองเหตุการณ์ตรงหน้าด้วยความสับสนทั้งสองใจเต้นรัวด้วยต่างรู้สึกถึงลางร้าย หรือมีบางอย่างเกิดขึ้นกับจักรพรรดิ หลีกทาง เป่ยถังเซียนตะโกนเสียงดังและคนรอบๆนั้นก็ถอยหลังกลับอย่างรวดเร็วมีเพียงเจ้าหน้าที่และทหารล้อมอยู่รอบทั้งสอง พวกเจ้าเป็นใคร ลงจากหลังมาเดี๋ยวนี้มาให้ค้นตัวเสีย นายพลที่ถือดาบยาวตะโกนใส่เป่ยถังเซียน อันชีซีหรี่ตาลงเธอหันไปหาเป่ยถังเซียน เห็นว่าเขาไม่โต้ตอบอะไรเธอจึงยิ้มขึ้น โอ้ข้าไม่รู้ว่าควรจะชื่นชมที่เจ้าอาจหาญหรือหัวเราะเยาะเพราะความตายกำลังเข้าใกล้ตัวเจ้า บรรดาทหารได้ยินอันชีซีพูดดังนั้นต่างก็มองหน้ากันด้วยสายตาลนลานพวกเขาไร้มาอาจคาดเดาได้ว่าการปรากฏตัวของคนทั้งสองนี้พวกเขาเป็นใครกันรู้แต่ดูสูงส่งยิ่งนัก บังอาจเจ้ากล้าดูหมิ่นและข่มขู่เจ้าหน้าที่ของจักรพรรดิได้อย่างไรมานี่ อย่าได้คิดว่าจะหนีพ้นนายพลแผดเสียงดัง อันชีซีและเป่ยถังเซียนมองหน้ากันราวกับว่าพวกเขากำลังส่งความคิดของกันผ่านสายตาเหล่าทหารล้วนแต่เป็นคนที่พวกเขาไม่คุ้นหน้าคุ้นตาและอีกอย่างหนึ่งไม่มีใครในเมืองนี้ที่ไม่รู้จักอันชีซีหรืออย่างน้อยที่สุดทุกคนก็รู้จักเป่ยถังเซียนดีแต่แล้วพวกเขาเป็นใครกัน พวกเจ้ามาจากค่ายทหารใดใครส่งมาหรือเป่ยถังเซียนถามด้วยเสียงทุ้มต่ำมองดูคนรอบๆอย่างเหยียดหยามเมื่อพวกเขาได้ยินคำถามนั้นทุกสิ่งก็ตกอยู่ในความเงียบงันอีกครั้งมีเพียงนายพลในชุดเกราะหนาที่คำรามด้วยความโกรธและเย้ยหยันให้ตายเถอะเด็กน่ารักน่าชังคนนี้มาจากไหนกันพ่อแม่พี่น้องมาฟังพวกเขาเป่าร้องกันดีกว่า โอ้ดึงนางลงมาสิ ดึงสาวน้อยคนนั้นเข้ามาในพุ่มไม้ฮ่าฮ่าเสียงหัวเราะอนาจารดังแทรกขึ้น พวกเขาไม่เคยเห็นหญิงใดในเมืองงดงามเท่าอันชีซีมาก่อน ดูเจ้าจะร้องเรียกหาความตายเป่ยถังเซียนส่งเสียงพูดอยู่ในลำคอพลันร่างกายของเขาก็ดูเดือดพลังภายในทำงานอยู่อย่างเงียบทันใดนั้นเสียงระเบิดก็ดังขึ้นในพริบตาเนื้อเลือดของเหล่าทหารถูกฉีกออกจากกันทันทีกลิ่นเลือดคลักคลุ้งและผู้คนก็กรีดร้องพลางวิ่งหนีอย่างตื่นตระหนก เป่ยเป่ยทำไมถึงใจร้ายจังเลยอันชีซีพิงหน้าอกของเป่ยถังเซียนเบาๆเธอพูดด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์เช่นเดียวกับมุมปากเป่ยถังเซียนที่กำลังยกขึ้นอยู่อ่อนๆอันชีซีถามขึ้นอีกครั้งดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างเกิดขึ้นอยู่ภายในไม่เช่นนั้นทหารแปลกหน้าเหล่านี้คงไม่อาจมาเฝ้าประตูเมืองได้เป็นแน่ พวกมันเป็นโจรไม่ใช่ทหารเป่ยถังเซียนตอบเสียงแข็งในตาของเขามีแต่ความอาฆาตและกระหายเลือด ว่ายังไงนะโจรเหรือหากพวกเขาเป็นโจรจริง ก็ต้องถูกเจ้าหน้าที่จับกุมไม่ก็ประหารชีวิตสิท่านรู้ได้อย่างไรอันชีซีถามอย่างประหลาดใจ ตราราชวงศ์อยู่ที่เอวของข้าและมันมองเห็นได้ง่ายดายนัก นี่เป็นสิ่งที่เหล่าทหารจะรู้กันในทันที แต่คนพวกนี้ไม่สนใจเลยทั้งยังมีใครหลายคนมองทองและหยกบนตัวข้าอย่างละโมบที่สำคัญคำพูดที่อ้าออกจากปากมีแต่กลิ่นโจรทั้งนั้นมนุษย์พันสารเลวถึงจะกล้าหยิบมันมาใช้เป่ยถังเซียนพูดเบาๆในเวลานี้ใบหน้าของเป่ยถังเซียนดูเย็นชาอย่างน่ากลัว เขาครุ่นคิดว่าคนเหล่านี้เป็นใครมาจากไหน จักรพรรดิทำอะไรอยู่เหตุใดถึงได้เพิกเฉยต่อสิ่งที่เกิดขึ้น เช่นนั้นพวกเขาก็สมควรตายแต่เป่ยเป่ยเรารีบเข้าไปข้างในกันเถิดจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอันฉีซีพูดอย่างเร่งรีบทั้งสองผ่านเข้าประตูเมืองด้วยกัน ความเงียบเชียบเข้าปกคลุมทั่วท้องถนนทันทีราวกับว่ามันเป็นเมืองรกร้างไร้ซึ่งคนสัญจรไปมา ไม่เหมือนที่เคยเป็น โอ้ มันเกิดอะไรขึ้นกันอันฉีซีอุทานพวกเขาเข้ามาถึงประตูพระราชวังแต่มันกลับไม่เปิดอ้าทั้งถูกปิดไว้อย่างแน่นหนาแม้แต่ยามเฝ้าประตูก็หายไปทุกอย่างช่างประหลาดและหดหู่ทั้งสองกระโดดลงจากหลังม้าทันที เป่ยถังเซียนสอดสายสายตาไปรอบๆด้วยความระมัดระวังเขาเงี่ยหูตั้งใจฟังเสียงอยู่ครู่หนึ่งแววตามีแต่ความวิตกกังวลเขากระซิบข้างหูอันฉีซีซีเอ๋อเจ้าจงกลับขึ้นหลังม้าเดี๋ยวนี้และจงอยู่อย่างระวังตัว ข้าจะเข้าไปดูก่อนหากไม่มีสิ่งใดข้าจะออกมาหาเจ้าทันทีแต่หากข้าเข้าไปนานผิดปกติเจ้าจงไปให้ไกลจากที่นี่เข้าใจหรือไม่ อันชีซีกอดเป่ยถังเซียนไว้แน่นไม่ท่านจะทิ้งข้าอีกแล้ว ไหนท่านบอกข้าว่าเราจะอยู่ด้วยกันต่อสู้ด้วยกันแม้ถนนนองเลือดอย่างไรเล่า บทที่385ฟังนะข้าไม่ได้อยากทิ้งเจ้า แต่ตอนนี้ข้าไม่รู้ว่าราชวงศ์มีใครอยู่หรือตายบ้างข้าไม่มั่นใจด้วยซ้ำว่าจะพาเจ้าไปด้วยได้อย่างปลอดภัยหรือเปล่าหากเจ้าไม่ไปกับข้าข้าก็ยังมีโอกาสหลบหนีได้ เจ้าก็เช่นกัน เพราะแม้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคนหนึ่ง แต่อีกคนก็สามารถมาช่วยเหลือได้ถูกไหมเป่ยถังเซียนพูดอย่างรวดเร็ว เขาพยายามทำให้อันฉีซีสงบลง เป่ยถังเซียนลดเสียงเบาและพูดอีกครั้งหากมีสิ่งใดเกิดขึ้นกับข้า เจ้าจงไปหาจีป่อชางทันทีเขาเชื่อถือได้และเขาปกป้องเจ้าได้เพราะไม่มีใครกล้าแตะต้องเขาและเมื่อพบเขาแล้ว เจ้าต้องไปที่ภูเขาซงซานในเขตเมืองทางใต้ตามหาตัวบรรพบุรุษราชวงศ์เป่ยเหอของเราพอจำได้ใช่ไหม เป่ยถังเซียนพูดอย่างเร่งรีบราวกับเขารู้สึกว่าเขาจะทำหลายสิ่งได้ไม่สำเร็จจนกลับมาหาเธอไม่ทัน แต่อันฉีซีก็มีแต่ความหงุดหงิดอยู่ในจิตใจเต็มไปหมด ถ้าไม่มีเขาเธอจะทำสิ่งต่างๆทั้งหมดได้ยังไง ไม่หยุดพูดเดี๋ยวนี้นะข้าจะไม่ไปไหนข้าจะปกป้องท่านและท่านจะปลอดภัยเชื่อข้าสิอันฉีซีสะอื้นเธอโผล่เข้ากอดเป่ยถังเซียน ซีเอ๋อเชื่อฟังข้าซี แล้วเราจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ข้าจะไม่เป็นไรแน่นอนเป่ยถังเซียนใช้มือเช็ดน้ำตาอันฉีซี ไม่ข้าไม่ฟังท่านก็แค่อยากกำจัดข้าเป่ยถังเซียนท่านมันใจร้ายข้าเพียงอยากอยู่กับท่านไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นทำไมท่านไม่เข้าใจข้าเลย มองตาข้าให้ดี มองว่าข้าก็เป็นคนที่มีเลือดเนื้อและความรู้สึกและข้าทนไม่ได้ที่จะต้องแยกจากท่านทำไมไม่เข้าใจข้าบ้างอันชีซีตะโกนดังด้วยความโกรธ เป่ยถังเซียนตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่งเขารีบปิดปากอันชีซีจ้องมองเธอและพูดอย่างหงุดหงิดหยุดกรีดร้องได้แล้วซีเอ๋อทำไมเจ้าถึงได้ดื้อขนาดนี้เจ้าไม่ยอมเชื่อฟังข้าเหมือนเมื่อก่อนทำตัวเป็นเด็กน้อย ข้าไม่ได้อันชีซีโกรธมากจนเธอพูดไม่ออกทั้งที่ในใจเธออยากจะเถียงเขาเหลือเกิน ในช่วงเวลาที่ทั้งสองกำลังประลองวาทิตกันทันใดนั้นประตูคฤหาสน์ของซีอานที่ถูกเปิดออกอย่างช้าๆ เป่ยถังยุ่นในชุดขาวยาวลากพื้นเดินออกมาด้วยรอยยิ้มเขาปรบมือเสียงดังช่างเป็นฉากที่น่าประทับใจยิ่งนัก โชคดีจริงๆที่ข้าได้เห็นมันจุๆแต่ว่าข้างุนงงเหลือเกินทำอะไรกันอยู่หรือนี่เหตุใดถึงได้เถียงกันเรื่องเข้าคฤหาสน์ตัวเองเล่าหือซีอาน อันชีซีเข้ากอดเป่ยถังเซียนแน่นเป่ยถังเซียนหรี่ตาลงและตอบกลับเป่ยถังยุ่นจงให้เกียรติกันนามสกุลข้าไม่ใช่คำที่เจ้าจะเรียกได้ตามใจ และให้คำอธิบายข้ามาเสียว่าเหตุใดเจ้าถึงเข้าไปอยู่ในวังของข้า เป่ยถังเซียนและเป่ยถังยุ่นจ้องหน้ากันอย่างดูเดือดราวกับมีพายุพัดอยู่รุนแรงแม้มองไม่เห็น อย่ากังวลไปเลยข้าแค่มาทักทายเจ้าตามคำสั่งของจักรพรรดิโอและจักรพรรดิอยากจะพบเจ้านะเป่ยถังยุ่นพูดอย่างยั่วยวน เป่ยถังเซียนขมวดคิ้วจักรพรรดิเรียกพบข้าหรือว่าแต่เขารู้ได้อย่างไรว่าข้าจะมาที่นี่ในยิ่งกว่านั้นมันไม่ใช่หน้าที่เจ้าที่จะมารับคำสั่งจากจักรพรรดิหรือกระทั่งโผล่หัวอยู่ในวังของข้า ข้าเป็นเพียงผู้ส่งสารจึงทำตามหน้าที่เท่านั้นและเจ้าจะเชื่อหรือไม่ก็ได้ แต่ข้าก็แนะนำให้เจ้าเชื่อนะ เพราะหากเจ้าไม่ไป เจ้าจะเสียใจในภายหลังเป็นแน่เป่ยถังเซียนเป่ยถังยุ่นยักไหล่พลางยิ้มอย่างชั่วร้าย เป่ยเป่ยอันฉีซีเงยหน้าขึ้นมองเป่ยถังเซียนอย่างกังวลเธอสัมผัสได้ว่าเป่ยถังยุ่นเปลี่ยนไปเช่นเดียวกับที่เป่ยถังเซียนรู้สึก ไม่เป็นไรไปดูกันก่อนปู่หวงบอกข้าว่าหากพาเจ้ากลับมาในครั้งนี้ให้ข้าไปพบเขาพร้อมกับเจ้าเป่ยถังเซียนเหลือบมองเป่ยถังยุ่นพูดกับอันชีซีด้วยเสียงแผ่วเบาจำปิ่นปักผมที่ปู่หวงให้เจ้าให้หรือเปล่า อันชีซีกระซิบตอบข้าพกติดตัวอยู่เสมอทำไมหรือทันใดนั้นอันฉีซีก็เพิ่งรู้ตัวว่าเธอได้หลุดพูดความลับไปแล้วใบหน้าเธอแดงขึ้นด้วยความเขินอายเพราะปิ่นปักผมนั้นเป็นเหมือนสิ่งที่บ่งบอกว่าเธอรักเขาอยู่เสมอเธอจึงนำมันไปด้วยทุกที่ไม่เคยห่างอันฉีซีมองเป่ยถังเซียนตาดมึงข้าแค่ใช้มันเป็นเครื่องประดับเท่านั้น ขอบคุณที่รับฟัง แต่งงานกับนางสนมโง่ ทางช่อง Rabbit Novel โปรดกดติดตามเปิดเตือนเพื่อไม่พลาดตอนต่อไป และสามารถสนับสนุนช่องได้ในทุกช่องทาง ขอให้มีความสุขสนุกในการฟัง ขอบคุณค่ะ